ถ้าคุณอยากต่อไฟเพิ่มแบบนี้นะครับ จะต้องต่ออย่างไร ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Micicon DIY นะครับ ถ้าในบ้านของคุณผู้ชมมีจุดที่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ แต่ตรงจุดนั้นนะครับไม่มีเต้ารับเลย มีเพียงแต่สายไฟที่ผนังเท่านั้น ซึ่งถ้าหากเราต้องการต่อไฟตรงจุดนี้นะครับ จะมีวิธีต่ออย่างไรนะครับ เรามาดูกัน ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ อย่างแรกก็คือกล่องพักสายไฟ สอง บล็อกลอยและหน้ากาก สาม ปลั๊กกาวคู่ สี่ กิ๊บรัดสายไฟพร้อมตะปู ห้า Wire Nut หรืออุปกรณ์รวมสายแบบอื่นก็ได้นะครับ ตามสะดวก หก สายไฟ วี เอ เอฟ จี ขนาด สองจุดห้า สแควร์มิล ก่อนที่จะทำงานกับไฟฟ้านะครับ แนะนำให้สับคัตเอาท์นะครับ หรือเบรกเกอร์ลงก่อน ทั้งนี้นะครับ เพื่อป้องกันอันตรายจากการถูกไฟดูดหรือว่าไฟฟ้าช็อตนะครับ ทีนี้วิธีทำนะครับ ขั้นตอนแรก เราจะแกะกิ๊บรัดสายไฟนะครับ ออกก่อน จากนั้นนะครับ เราจะเอาคีมตัดสายไฟตรงกลาง แล้วก็ปอกสายไฟออกทั้งสองด้าน ที่ตัวกล่องพักสายไฟนะครับ เราจะเจาะรูขนาดเท่าสายไฟทั้งสามด้านนะครับ ตามตัวอย่าง แล้วก็ที่บล็อกลอยนะครับ เราจะเจาะรูหนึ่งรูด้านบน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เอาสายไฟใส่เข้ากล่องพักสายทั้งสองด้าน แล้วก็เอาสกรูนะครับ ยึดกล่องให้เรียบร้อย จากนั้นก็เอาบล็อกลอยนะครับ มาติดในตำแหน่งที่เราต้องการ แล้วก็ตีกิ๊บรัดสาย ตามแนวสายไฟที่เราจะต่อขึ้นไปด้านบน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะลากสายไฟจากกล่องพักสาย ไปยังบล็อกลอย ตามแนวที่เราตีกิ๊บ แล้วก็เอากริปนะครับรัดสายไฟให้เรียบร้อย ตัวสายไฟนะครับ เส้นสีน้ำตาลจะเป็นลายนะครับ หรือเส้นที่มีไฟ เส้นสีฟ้านะครับจะเป็นนิวทรัล ส่วนสีเขียวแถบเหลืองนะครับจะเป็นกราว ขั้นตอนต่อไปที่กล่องพักสายไฟนะครับ เราจะเอาสายไฟทั้งสามเส้นนะครับ มาต่อรวมกัน โดยเริ่มจากสายลาย สายกราว และสายนิวทรัล ส่วนที่บล็อกลอยนะครับ เราจะเอาสายไฟนะครับต่อเข้ากับปลั๊กกาวคู่ โดยสายลายเข้าช่อง L สายกราวเข้าช่องกราว และสายนิวทรัลเข้าช่อง N จากนั้นก็เอาปลั๊กกาวพร้อมหน้ากากนะครับใส่เข้าบล็อกลอย แล้วก็ลองยกคัตเอาท์หรือเบรกเกอร์ขึ้นนะครับเพื่อทดสอบ เอาไขควงเช็คไฟเช็คนะครับ ที่ปลั๊กกาวนะครับจะมีเพียงช่อง L ช่องเดียวเท่านั้นนะครับที่มีไฟ เมื่อเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขันสกรูยึดหน้ากากให้เรียบร้อย จากนั้นก็เอาหน้ากากนะครับใส่ที่กล่องพักสายไฟ แล้วก็ใส่ที่ปลั๊กกาวคู่ สุดท้ายนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ในคลิปหน้าจะพบกับสาระอะไรก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ช่อง Micicon DIY กันนะครับ